วันศุกร์วันนี้นะฮะวันนี้อาจจะไม่คุ้นหน้ากันเท่าไหร่นะฮะ
ทำไมฮะ
ปกติเราเจอกันในวันอังคารนั่นเอง
วันอังคารนะฮะ
แต่วันนี้พวกเราขอโอกาสมาเล่น <laughs> ขออนุญาต
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ประมาณนี้แล้วกันนะ แม้แต่ตอนนี้นะฮะ ประมาณตี 2นะ นะ
งานไวงานไว
สแกนจอแล้วก็เลือกโต๊ะที่ท่านถูกใจ
ครับ
ครับผม ในช่วงนี้เราทยอยจัดไปอยากฟังเพลงอะไร ครับ
Double kill. Triple kill.
Quadra kill.
ตรงนี้โต้ตอบได้
Hitless mission accepted.
เยี่ยมเลย
Hitless mission accepted.
Dominating.
Unstoppable!
สำหรับใครนะฮะบอกตั้งแต่เนิ่นนะจะได้ตั้งตัวได้นะฮะใครที่ทานครบ
อ่ะ
1,500 บาทนะฮะ
ยังไงฮะ
ท่านสามารถรับไปเลยนะครับผมแก้วปาร์ตี้ครับแบบนี้ได้เลยนะฮะบนจอของเรานะฮะ
โอ้โห อยากได้บ้างจังเลย
ถ้าอยากได้ก็
ครับ
1,500พี่ว่าไง
1,500 ซื้อใช่ไหม
หรือว่าสำหรับใครนะฮะที่มากันเยอะทานครบ
ครับ
10,000 นะฮะก็รับไปเลยนะครับผมแก้วเก็บความเย็น
อ่า
limited แบบนี้เลยนะครับผม
ใช่ไหมใช่ไหม
คือถ้าคุณมีอ่ะคือคุณเป็นสายเปย์ตัวจริงนะฮะคุณเป็น
เนี่ย อ่า เอา
เสี่ยตัวจริง
เอางี้ดีกว่า คือเดินเข้ามาที่เนี่ยถือแก้วเนี้ย ของจริง
คิดดูมันจะขนาดไหนนะ แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะใครที่ชอบเรื่องลับๆนะฮะก็
ครับ
add ไลน์ add เพื่อนประกอบของเราเข้ามานะฮะสแกน
Hitless mission accepted.
รหัส6 4 ตัวนะฮะ บ้านเพื่อนและการดิวของเรานั่นเองนะฮะเข้ามาดูก่อนเดี๋ยวจะรู้ว่าข้างในมีอะไรนะครับผม
ของแท้
แล้วก็ตอนนี้นะฮะผมเห็นด้านหน้าเนี่ยคนเยอะมาก
ครับ
นะสำหรับใครที่ขี้เกียจมายืนรอแบบนี้นะฮะ
อ่ะทำยังไงฮะ
ท่านสามารถจองระบบพรีเมียมกับเราได้แล้ว ท่านสามารถเลือกวันนะฮะล็อกโต๊ะได้เลยจะมากี่โมงนะฮะในระบบพรีเมียมการจองโต๊ะของเรานะครับผม
ล็อกได้เลย ครับ
ไม่ต้องมายืนรอให้ปวดขานะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยส่งรูปขึ้นจอนะฮะวันนี้เราเปิดให้ท่านส่งขึ้นจอฟรี
ลองดูนะลองดูลองดู
ลองดูลองดูใครข้องใจเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนี่มันจะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะ
เผื่อจะได้ เอ๊ะ เอ๊ะ
ป้าบเขาให้หนึ่งที
เผื่อจะมีคนไปฟอลเพิ่มอะไรประมาณนั้นนะ
ไม่แน่ไม่แน่เขาเห็นแล้วเขาก็รู้ไงเอ้าอยู่นี่นี่หว่า
อ๋อ
เราจะเจอท่านได้ที่ แล้วก็เหมือนเดิม สแกนได้ สแกนแรก จอ แล้วก็สุดท้ายนี้นะฮะ
อ่า
บ้านเพื่อนจัดฟรีคอนเสิร์ตให้อีกแล้วนะฮะในเดือนธันวาคมนี้ตลอดทั้งเดือนนะฮะแต่ล่าสุดที่กำลังจะถึงคือวันอาทิตย์ที่ 3 นี้นะครับผม
มีอะไรฮะ
ใกล้ถึงแล้วนะฮะเจอกับ Big Ass เต็มวงได้นะครับผม ที่บ้านเพื่อนของเรานั่นเองนะ
ครับผม
ฟรีคอนเสิร์ตนะฮะย้ำนะครับผมว่าฟรีคอนเสิร์ตอย่าลืมมาเจอกันด้วยแล้วกันนะฮะส่วนใครอยากจะจองโต๊ะนะฮะก็โซน VIP หรือว่าหน้าเวทีติดศิลปินก็ add ไลน์ add บ้านเพื่อนบางกอกเข้ามาจองได้เลยนะครับผม
อันนี้มันสาวขาเลาะเลย
ไม่น่าใช่
วันครับผมวันที่3 ผมก็มีเหมือนกันนะ
ประมาณนี้ วันที่3วันที่3
ซ้อมหนีไฟที่คอนโด
<laughs> จริงเหรอ ที่หนึ่งก็ซ้อมน้ำท่วมอีกที่หนึ่งก็ซ้อมหนีไปแล้วก็อยากฟังเพลงอะไรนะฮะแนะนำขึ้นมาได้นะครับผมผ่านแอปก็ได้นะ
ซ้อม ตอนนี้มี แนะนำมา
เอามีมาแล้วโอ
นี่เลยกัน
เคได้ พี่
เฮ้ย
คนที่เขาไม่เอาคนที่เขาไม่แคร์โอเคเนาะ
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ได้ได้ ได้ได้
อันนี้คิงใช้ไหม
วันนี้ในปีที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน จะจำได้ไหมอะไรที่เราเคยผ่านยิ้มและหัวเราะด้วยกัน ทะเลาะกันบางครั้งแต่มันก็ดีจะว่าไม่ รักรัก เธอสบายดีไหม สุดยอด รู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน
ไปตรงนั้น
ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม
Hitless mission accepted.
เธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉันแค่อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน เมื่อปล่อยเธอให้หาย
Rampage!
ฉันคงลืมยากแม้จะนานเท่าไหร่
Team Wipeout.
เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่ เธออยู่ ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็น คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันยังคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉัน เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน ในวันที่ไม่มีเรายังมีทุกความทรงจำแค่เพียง
ของอยู่นี่
สุดท้ายนี้ใครจำได้ช่วยกันฮะมา แต่เธอสบายดีไหมเป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉันชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันยังคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆหวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขไปกว่าฉันอยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารัก กัน อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมรักแรกด้วยกันนะขอบคุณที่ช่วยกันเข้ามานะครับ
พบศัตรูแล้ว
Yeah. วันที่เธอมาบอก เรื่องราวความรักของสองเรา ว่าฉันนั้นเคยรู้สึก ว่ามันน้อยลง และหาก นั้นฉันก็คงจะจากเธอ ก็ยังละเมอคิด ทุกวัน